เมนูนี้เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินเป็นติดใจครับทำง่ายจนไม่ต้องง้อร้าน งบน้อยอร่อยพุงวันนี้ขอเสนอ
ไก่อบซอส
เมนูง่ายๆสำหรับทุกคนในบ้านมาดูวัตถุดิบกันครับ
สะโพกไก่
600 กรัมครับเลาะกระดูกออกนะครับ ใช้แต่เนื้อครับ
ซอสมะเขือเทศ
10 ช้อนโต๊ะครับ เครื่องพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวมาลงมือปรุงกันเลยครับ เริ่มแรกก็ทำการหมักไก่ก่อนครับซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะครับ ใช้เฉพาะซีอิ๊วขาวนะครับหมักพอคลุกเคล้าเข้าที่แล้วนะครับแล้วก็จะปล่อยไว้ประมาณสัก 20 นาที เพื่อซีอิ๊วขาวซึมเข้าเนื้อไก่ครับระหว่างรอเวลานะครับ เราก็จะโขลกเครื่องเทศครับพริกไทย 1 ช้อนชาครับกระเทียมไทย 2 ช้อนโต๊ะรากผักชี 3 รากครับ พอพริกไทยเริ่มละเอียดแล้วนะครับ ก็กระเทียมรากผักชี ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ถือว่าละเอียดแล้วครับ ต่อมาก็ติดเตาตั้งกระทะครับ เติมน้ำมันลงไปครับ 3 ช้อนโต๊ะประมาณนี้ครับ เราจะนำไก่มาไม่ถึงกับทอดนะครับ กึ่งทอดกึ่งดาดเพื่อให้หนังไก่ตึงแล้วก็สีไก่จะได้สวยครับ พอน้ำมันร้อนก็ ใส่ไก่ลงไปครับ ใช้ด้านหนังไก่ลงไป ทอดหรือไปดาดจากกระทะก่อนนะครับ พอหนังไก่เริ่มตึงเปลี่ยนสีนิดหน่อยก็กลับด้านครับ อีกด้านก็ให้เนื้อไก่ตึงเหมือนกันนะครับ พออีกฝั่งเริ่มเนื้อไก่เริ่มตึงแล้วนะครับ ก็ ใช้ได้แล้วครับ นำมาพักครับ จากนั้นก็จะนำเครื่องมาผัดต่อเลยครับ สามเกลอที่โขลกเมื่อสักครู่นี้นะครับลงมาผัดต่อเลยครับ สามเกลอเริ่มหอมแล้วนะครับ ก็ซอสมะเขือเทศ 10 ช้อนโต๊ะครับ ใส่ลงไปผัดรวมกันเลยครับ จากนั้นก็ตามด้วยซอสน้ำมันหอยครับ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายอีก 2 ช้อนโต๊ะครับ วันนี้ใช้เกลือนะครับ ตัดรสครับ 1 ช้อนชา ตามแม่ติดก็คือหอมหัวใหญ่ซอยเป็นลูกเต๋าครับ 100 กรัม ผัดคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ ให้น้ำตาลทรายละลายครับ น้ำเปล่าครับ 100 มิลลิลิตรครับพอเติมน้ำเปล่าแล้วจากนั้นก็นำไก่ลงมาวางครับ หนังนะครับขึ้นข้างบนส่วนเนื้อไก่ลงข้างล่างครับ เวลาที่ใช้ก็ประมาณ 20 นาทีขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันครับ พอน้ำเริ่มเดือดนะครับ เราก็จะใช้ช้อนหรือว่าตะหลิว ตักน้ำซอสครับ ราดบนเนื้อไก่ที่ ไม่ได้จมลงไปในน้ำซอสนะครับ เมนูนี้ใช้ไฟกลางถึงอ่อนนะครับ ตอนนี้เวลาผ่านไปก็ 20 นาทีแล้วนะครับ สังเกตดูครับตอนนี้น้ำซอสเริ่มข้นแล้วครับ กลิ่นซอสมะเขือเทศหอมๆนะครับลอยออกมาแล้วครับ พอซอสข้นไก่นุ่ม ก็เป็นอันว่าจบแล้วครับ เมนูสำหรับวันนี้ไก่อบซอสครับ เดี๋ยวเราไปตั้งโต๊ะเตรียมเสิร์ฟกันเลยครับ ไก่อบซอสเมนูง่ายๆครับ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครกำลังมองหาเมนูทำกินในบ้านนะครับ ลองเลยครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่ครับสำหรับเมนูนี้ ก่อนลานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ